กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ กรุงศรีอยุธยา อาณาจักรอันยิ่งใหญ่และรุ่งเรือง มีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระปรีชาและเปี่ยมด้วยพระอัจฉริยภาพ พระองค์หนึ่ง พระนามว่า สมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระองค์ทรงเป็นที่รักและเคารพของปวงชน ไม่เพียงเพราะทรงพระปรีชาในการปกครองบ้านเมือง แต่ยังทรงเปิดกว้างในการติดต่อกับชาวต่างชาติ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้พัฒนาประเทศ ในวันหนึ่ง พระนารายณ์ได้ตัดสินใจเสด็จไปยังเมืองลพบุรี เมืองที่พระองค์รักเป็นพิเศษ พระองค์ทรงมองเห็นว่าที่นี่เหมาะสมที่จะเป็นศูนย์กลางแห่งใหม่ของการปกครอง เพราะอยู่ไม่ไกลจากกรุงศรีอยุธยา และมีทำเลที่ดีสำหรับการทหาร จึงทรงสร้างพระราชวังขึ้นกลางเมือง และย้ายข้าราชบริพารหลายคนมาอยู่ที่นี่ด้วย วันหนึ่ง ในขณะที่พระนารายณ์ประทับอยู่ที่ลพบุรี มีเรือสำเภาลำใหญ่ลำหนึ่งแล่นมาจากแดนไกล ข้ามทะเลกว้างใหญ่ไพศาล มุ่งหน้ามายังอยุธยา เป็นชาวต่างชาติจากเมืองฝรั่งเศสและอังกฤษ นำของแปลกๆมาถวายแด่พระนารายณ์ ตั้งแต่กล้องส่องดาวที่ใช้ดูท้องฟ้า จนถึงนาฬิกาที่เดินด้วยตัวเองโดยไม่ต้องไขลาน พระนารายณ์ทรงสนใจ ทรงทดลองใช้กล้องส่องดาว ดูดวงดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ทรงได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ที่ชาวต่างชาติสอนให้ พระนารายณ์ทรงเข้าใจได้อย่างรวดเร็ว และทรงมองเห็นถึงประโยชน์ของความรู้เหล่านี้ที่จะนำมาพัฒนาบ้านเมือง ไม่เพียงแค่นั้น ยังทรงมีสัมพันธ์ที่ดีกับชาวต่างชาติ จึงทรงส่งคณะทูตไปเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับกษัตริย์แห่งฝรั่งเศส พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ชาวฝรั่งเศสจึงส่งคณะทูตมาที่อยุธยาและเกิดความสัมพันธ์ทางการทูตอันแน่นแฟ้นขึ้น ระหว่างอยุธยาและประเทศต่างๆทั่วโลก แต่แล้วในขณะที่ความสัมพันธ์กับต่างชาติเป็นไปด้วยดี ก็มีขุนนางบางกลุ่มที่ไม่พอใจ โดยเฉพาะผู้ที่คิดว่าชาวต่างชาติเข้ามามีอิทธิพลมากเกินไป พระนารายณ์จึงต้องเผชิญกับความขัดแย้ง ภายในพระราชสำนัก พระองค์ทรงต้องตัดสินใจอย่างหนัก ว่าจะทำเช่นไร ให้บ้านเมืองยังคงเจริญก้าวหน้าต่อไปโดยไม่เกิดความวุ่นวาย ในที่สุด ด้วยพระปรีชาสามารถ พระนารายณ์ทรงเลือกแต่งตั้งขุนนางผู้ภักดีและรอบรู้มาเป็นผู้ช่วยเหลือ ทรงประคองสถานการณ์ไว้ได้จนถึงช่วงปลายรัชกาล จนเมื่อพระนารายณ์ประชวรหนักและสิ้นพระชนม์ลง บ้านเมืองจึงเข้าสู่ยุคใหม่ แต่สิ่งที่พระองค์ทรงสร้างไว้ ทั้งความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และความสัมพันธ์กับต่างประเทศ ยังคงอยู่ตราบนานเท่านาน
ในด้านศาสนา สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง และอาจนับได้ว่าการพระพุทธศาสนาในช่วงรัชกาลของพระองค์ได้เจริญรุ่งเรืองมาก ด้วยดังที่สะท้อนให้เห็นเป็นรูปธรรมของการสร้างพระอารามมากมาย เช่นทรงบูรณะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองลพบุรี คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่าง 1. สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงเป็นแบบอย่างในการใช้ธรรมะนำการเมืองไทย ในสมัยนั้นมีการล่าอาณานิคม ท่านสามารถนำหลักธรรมะมาใช้ในการบริหารบ้านเมืองให้พ้นจากการล่าอาณานิคมของประเทศตะวันตกได้อย่างสง่างาม จึงทรงรักษาไว้ได้ทั้งชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ 2. ทรงมีพระทัยหนักแน่นในการนับถือพระพุทธศาสนา เห็นได้จากพระองค์ทรงปฏิเสธการเข้ารีตศาสนาคริสต์